เค วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดในโลกซอมบี้ เขียนก่อน เพิ่งสร้างเสร็จเลย เอาชีวิตรอด Minecraft เอ่อ Minecraft มอดซอมบี้ ครับ มอดซอมบี้ มีอยู่นี้ไหมเขียนมาก่อน โอเค ไป เริ่มเลย สดๆเลย ลุย บอกไว้ก่อนว่า Minecraft ที่ผมใช้ก็คือ Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง มั้ง เดี๋ยวเราดูมันโหลดก่อน เอ๊ะ ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ อ่า Minecraft ที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือ Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ก็คือ Minecraft Beta เลย ผมใช้ตัวแท้ในการเล่น นี่ไง Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง แต่ไอ้นี่มันเป็นโหมดของ Villager ที่แบบว่าถือโล่ได้ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันช่วยได้ไหม เพราะว่า ไม่รู้ ช่วยได้ไหมว่ามันจะให้ผมหนีรอดจากซอมบี้ได้ มีอะไรปะ โอ้โห ไม่มีขวานอีก ทุบ ลืมวันแรกรออะไรครับ ไม่อยู่สิครับ สร้างมือแบบสดๆ ขั้นตอนแรก ถึง เออ มีของแถมอยู่ มีเท่าไหร่เนี่ย สวยตายแล้วตายแล้ว ผมไปดีกว่า อยู่นานไหมเนี่ย เดี๋ยวเผื่อๆผมโดนลุมอ่ะ แล้วผมไม่รู้นะว่าอาหารหาได้จากไหนอะ เพราะว่ามีแต่ซอมบี้อ่ะ มันไม่แถมให้ผมเหรอ แถมดิ มันควรแถม โอ้โห ต้อง อี พี สอง อี พี ไม่เป็นไร ผมแคมป์ตรงป้อมปราการวิลเลจเจอร์แล้วกัน ไม่น่ามีปัญหาหรอก ถ้ามีก็วิ่งหนีอะ รออะไร โอ้โห เฮ้ย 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 เชี่ย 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 มันไม่ได้อยู่ฝ่ายดีนี่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว อาหารใกล้หมด แล้วมันมาหาผมไง โอ้ย โอ้ย ตาย กูตาย กูตาย โอ้ ตายแล้วแม่ง เชี่ยเชี่ยเชี่ยแรงแรง พวกนี้มัน มันสู้โหดจังวะ โอ้ยตายละเจ็บว่ะ ไม่ไหวละ เจ็บจริง ถ้าซอมบี้มันเกิดคืนนี้บันไลอะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปัดโธ่เอ้ยแกะแกะ แกะนี่ต้องใช้ กลับมาหนึ่งอัน อีกตัวอยู่ไหน ชิบหายละ ไปเดี๋ยว รออะไรล่ะโอ้โหนี่คืนแรก คืนแรกซอมบี้ตามมาขนาดนี้เลย หนีทั้งโจรทั้งซอมบี้ ชิบหายละ ชิบหายละ ขึ้นครับขึ้น รออะไรล่ะ ซอมบี้เยอะจัด หวังว่า มันไม่ได้ต่อบล็อกใช่ปะ โอ้ยแหลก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  อีพีเหลือสี่เลย อ๋อโอเคพวกโจรนั้นมันฆ่าอยู่ ไหวไหมนะ เฮ้ยเหมือนผม ขโมยเตียงก็ได้นี่หว่า นอนได้ปะ นอนได้ก็เกินมาก ซอมบี้ ตัดอันนี้ออกก่อนโอเค เดี๋ยวมันขึ้นมา อะไรอะ พวกโจรนั่นก็ตามสบาย ส่วนผม รูดของครับ เออว่ากล้าทน ได้ชุดเกราะมานิดหน่อย สวย เอาแล้วนะ โจรวิทย์ซอมบี้ เฮ้ยเดี๋ยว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  อย่าขึ้นมาเลย โอเค มันไม่ได้ขึ้นมา ผมจะเป็น ยาไหมล่ะกัน เฮ้ย เมื่อกี้จะคาบเรือนี่หว่าลืม เฮ้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เอาไงดีวะ เจอสักที โอเค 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 มันอยู่รีบแบบนี้แล้ว ถ้าซอมบี้เกิดก็คือ จิบหายละ จิบหายละ ทางตันด้วย มา ปีนไป จิบหายละ มา ขึ้นมา เร็ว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  ขึ้นมา ก่อนที่มันจะ นอนตรงนี้เลย เขานี้ไม่น่าได้วะ โอเค ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค ไม่ เอาอ่านมาหมด เผื่อมันหาย โอเค ผมจะสร้างบ้านตรงนี้เลย เผาหินไว้เป็นไงบ้างวะ โอเค ลืมอีกแล้ว ครับกล่อง แล้วก็ สองอัน ซอมบี้เปลี่ยนไป มีบอสอะไรเนี้ย เออ ลืมไป หมดนี้มีบอสด้วย แต่ไม่รู้ว่า มันจะมีผลตอนไหนนะ เพราะว่า มันเขียนว่า stage หนึ่ง stage สองอะ ที่ผมไปมา ไปลองมา เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้ว ได้นั่ง ยาว โอเค ตกแต่งบ้าน ได้เหล็ก เอ่อ เหล็ก เอาไปทำอะไรได้ปะ เห็นว่ามี แท่งสติ๊กนี้เอามาจากไหนอะ อันนี้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่หรือเปล่า จุดสารกัมมันตรังสีเหรอ ไม่ใช่ ผมต้องหาสูตรคราฟแท่งสติ๊กสีแดงว่ะ อ๋อ ใช่คุณเก้อ๋อ แล้วผมทิ้งแล้วมั้ง จริงด้วย โอ้โห เดี๋ยวค่อยไป หาแล้วกัน ใช้ดาบเหล็กปกติก่อน อะไรอ่ะ อ๋อ กลัว ทุบวัว โอเค ดาบนี่เก็บไว้ฉุกเฉินนะ กระทะด้วย กล่องนี้เป็นกล่องอุปกรณ์ กล่องแร่อยู่ส่วนนี้แล้วกัน อยู่ในช่วงที่จัดของก่อนช่วงนี้เพราะว่าไม่มีอะไรทำ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เดี๋ยวเสร็จไอ้นี้ก็พักแล้วไม่ไหว เอ่อ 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 อาหาร โอเค มาผมไม่รู้เป็นไงบ้างตัวเนี้ย ดูดิ อาหาร อ๋อ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีโคตรจะ พอประมาณอะ ก็พอใช้ได้อยู่ เตาเผาไว โอเค เตาเผาไว ไปดูมาจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เมื่อกี้นะ ถ่าน ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ เอามาเผาเนื้อแกะก่อน เดี๋ยวไม่มีอะไรกิน ลืมเอาเนื้อเนื้อแกะอีก โอเค ต่อเติมบ้านตอนกลางคืน อย่านะ อย่าล่วงนะ ไม่ตัวอะไรอ่ะ ซอมบี้ทำไมตัวนี้มันแปลกอ่ะ ไปทำรั้วก่อนดีกว่า กันตก ค้อนไว้ทำอะไรวะเนี่ย damage เจ็ด จะไม่รู้ว่าดีไหม คันโยกไหม หวังว่าจะทำรั้วพอแล้วกันนะ โอเค ยี่สิบสี่ สามสิบ โอเค ไม่น่าพอ เหมือนว่าจะไม่พอใช่ไหม อ้าว นอนได้ อะไรอ่ะ งง โอเค ก็เล่นมาจะชั่วโมงกว่าแล้ว ก็จบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้เลยละกัน เพราะว่าผมพักก่อนเดี๋ยว เจอกัน อี พี หน้า ไม่รู้ว่าจะได้อัดต่อไหม เพราะว่าเล่น Roblox ด้วย ดูดิ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้า